สวัสดียามเช้า วันศุกร์ที่ 1 ธันวาคม 66 พบกับช่องสวนเกษตรอินทรีย์บ้านกระทอน สวนเกษตรอินทรีย์ น้องคณะนะครับ วันนี้เราจะมาให้เหตุผล ว่าทำไมปลูกมะม่วงแล้วต้องตัดยอด นี่เลยครับ หลังจากที่เราได้ตัดยอดไปนะครับ เขาก็จะแตกยอดใหม่ออกมานะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชม นี่ยอดใหม่แล้วก็เนี่ยยอดสีเขียวที่จะกำลังจะรอ แตกออกมาใหม่ นี่นะครับ นี่นะครับนี่เลยที่ผมตัดใหม่ยังยางยังเป็นอยู่เลยยังเป็นยางเลยยอดเดิม เป็นยางเขียว เนี่ยส่วนตรงนี้ผมไม่ได้ตัดเป็นยอดเดิม กิ่งที่มากับต้น ผมยังไม่ตัดนะครับยังไม่แตกเลย ตรงนี้ต้องตัดตรงนี้เพื่อให้เขาแตกยอดใหม่ นี่แหละครับเหตุผลว่าทำไมเรา ปลูก ต้นมะม่วงที่ละมามะม่วงกิ่งทาบทำไมควรตัดยอดนะครับนี่ครับเนี่ย พอตัดก็แตกใหม่เลยเนี่ยตอนนี้ผมตัด เริ่มตาแทงตาแล้ว นี่นะครับ เนี่ยตุ่มเขียวๆมาแล้ว เนี่ยนี่กำลังจะมา นี่ โอเคนะครับ อันนี้คือมะม่วงที่ตัดยอดนะครับหลังจากการปลูก ส่วนตัวนี้ ผมไม่ได้ตัดยอดนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ตัดยอดแต่เพราะผมใช้แค่มือสะกิด สะกิดยอดตุ่มที่เป็นใบบัวดอกบัวผมใช้มือสะกิดออกแล้วก็แตกยอดใหม่ ออกมา1 2 3 4 5ก็เยอะอยู่ ส่วนต้นนี้ไม่ได้ตัดเลย นี่นะครับอันนี้เป็นมะม่วงพันธุ์อะไรผมจำไม่ได้แต่ต้นนี้คือไม่ได้ตัด เห็นความแตกต่างไหมครับคือ เขา ยังไม่มียอดออกมาใหม่เขามีแค่ยอดเดียว ต่างจากต้นอื่นที่เราตัด เนี่ยต่างจากต้นนี้ที่เราตัด ที่แตกยอดเลยแตกออกมา 4-5 ตุ่มเขียวๆเลย ส่วนตัวนี้ไม่ได้ตัดยอด นี่ครับ มีแค่ตุ่มเดียว อันนี้ตัดยอดไป เนี่ยยอดเดิมตัดทิ้ง อันนี้ก็1 2 3 4 5เยอะครับรอบๆต้นเลย สงสัยต้นนี้เราต้องตัดยอดใหม่แล้วแหละคุณผู้ชม เพื่อจะได้ยอดใหม่แต่ว่ามันฉัตรยังไม่ครบ3ดีนะ เขาบอกว่าตัดฉัตรที่3นะครับอันนี้ฉัตรที่1อันนี้ฉัตรที่2ฉัตรที่3ก็อยู่ประมาณไหนนะ เราจะตัดตรงนี้ก็ได้ เพื่อได้แตกออกตาม แตกออกตามข้างเนี่ยนะครับตรง ชิดกับ กิ่งใบ มาอัปเดตความเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับมะม่วง หลังการปลูก ผ่านไป1 เดือนนี่นะครับ มะม่วงกิ่งทาบนะครับ สำหรับวันนี้ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ